สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับกลับมาที่ช่อง Mindset Mastery เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอชาติหน้า วันนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองแบบไม่น่าเบื่อ แน่นอนว่าเราจะไม่แค่พูดถึงวิธี แต่เราจะเจาะลึกถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง เพราะผมเชื่อว่าทุกคำตอบที่เราตามหามักซ่อนอยู่ในคำถามที่เราไม่เคยถามตัวเอง และวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่กำลังเป็นเทรนด์ฮิตในวงการพัฒนาตนเองก็คือ การสร้างรายได้จากงานศิลปะและงานคราฟต์ใช่แล้วครับ คุณไม่ได้ฟังผิดหรอก การทำสิ่งที่คุณรักสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริง ๆ และไม่ใช่แค่เงินนะครับ มันคือความสุขความภูมิใจ และโอกาสที่จะแบ่งปันความสวยงามของโลกใบนี้ให้คนอื่นได้สัมผัส ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของคุณ อาจจะเป็นมุมสงบในบ้าน หรือแม้กระทั่งคาเฟ่สุดโปรด มือของคุณกำลังเคลื่อนไหวอย่างอิสระ สร้างสรรค์ผลงานที่ไม่มีใครเหมือน บางทีอาจเป็นภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวของคุณเอง หรือเครื่องประดับแฮนด์เมดที่เกิดจากแรงบันดาลใจในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต คุณรู้ไหมครับ สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นมีค่ามากกว่าที่คุณคิด เพราะในโลกที่เทคโนโลยีและ เอ ไอ เข้ามาแทนที่มนุษย์ในหลายด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาแทนที่มนุษย์ในหลายด้าน แต่สิ่งหนึ่งที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้คือ ความเป็นมนุษย์นั่นเอง งานศิลปะและงานคราฟต์คือการแสดงออกถึงอารมณ์ ความคิด และจิตวิญญาณของผู้สร้าง นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนยังคงมองหาสิ่งที่ทำด้วยมือ และมีเรื่องราวอยู่เสมอ รู้ไหมครับ ศิลปะไม่ได้จำกัดอยู่แค่แกลเลอรี่ หรือพิพิธภัณฑ์เท่านั้น ศิลปะคือการใช้ชีวิต คือการมองเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ รอบตัวเรา และแปลงมันให้กลายเป็นสิ่งที่คนอื่นสามารถสัมผัสได้ ผมชอบคำพูดของ Pablo Picasso ที่ว่าทุกคนเกิดมาเป็นศิลปิน แต่ความท้าทายคือการรักษาความเป็นศิลปินไว้ตลอดชีวิต ดังนั้นไม่ว่าคุณจะวาดภาพเย็บผ้า หรือปั้นเซรามิกจงภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ เพราะคุณกำลังสร้างความหมายให้กับโลกใบนี้ เอาละครับ มาลงมือทำกันเถอะ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นสร้างรายได้จากงานศิลปะหรืองานคราฟต์ ผมมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เริ่มจากสิ่งที่คุณรัก ถ้าคุณไม่ได้หลงไหลในสิ่งที่คุณทำ ลูกค้าก็จะไม่รู้สึกถึงพลังในผลงานของคุณ กำหนดกลุ่มเป้าหมาย ใครจะเป็นคนซื้อผลงานของคุณ คนรักธรรมชาติ นักสะสมงานศิลปะ หรือคนที่ชอบของตกแต่งบ้าน โปรโมตตัวเอง ใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ ถ่ายรูปสวยๆของผลงาน และเล่าเรื่องราวเบื้องหลังให้คนอื่นได้รู้สึกถึงความตั้งใจของคุณ และที่สำคัญที่สุด อย่ากลัวที่จะเริ่มต้น เพราะทุกคนล้วนเคยเป็นมือใหม่มาก่อน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณรัก โลกนี้ต้องการศิลปินที่กล้าแสดงออก และกล้าแบ่งปันความสวยงามให้คนอื่นได้เห็น หากคุณมีความฝันจงทำมันให้เป็นจริง เพราะทุกชิ้นงานที่คุณสร้างขึ้น คือการทิ้งร่องรอยของตัวคุณไว้ในโลกนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ